เอามาให้เห็นชัดๆว่ามันเนื้อมันฉ่ำขนาดไหนนะ เสียงแบบกรอบมากเลยค่ะ หูย ถ้ากินนะมันจะขนาดไหนเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับแคทช่วงนอกสวน วันนี้จะมาแกะกล่องนะจ๊ะ <laughs> เสียงประทัดแรงมาก วันนี้แคทได้รับกล่องผลไม้เมืองเหนือนะจ๊ะ จากช่องของคุณกุ้งนะคะ มันคือบัวหิมะนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะข้างในดูกันว่า หัวบัวหิมะเป็นอย่างไร คือเห็นในคลิปแล้วอยากกินมาก เออแกะมือเดียวลำบากนิดนึงนะคะทุกคน กล่องแพ็คมาดีมากค่ะ ไม่มีบุบสลายเลยนะจ๊ะ นี่ โอ้ กล่องนี้แค่สั่งเป็นไซส์ใหญ่มานะ หัวบัวหิมะนะคะ จะมีสามไซส์นะคะ เล็กกลางใหญ่ รอบนี้แคทสั่งหัวใหญ่มานะคะ อ่ามีหัวเล็กแถมมาให้ด้วย พื้นที่ที่ปลูกก็คือจะเป็นบนภูเขาซะส่วนใหญ่นะ เท่าที่แคทเห็น แต่แคทก็อยากจะทดลองปลูกเหมือนกัน แต่จองเง่าไว้แล้วหูยนี่หัวใหญ่มาก ใหญ่มากนะจ๊ะ อืม รู้สึกว่าชิ้นเล็กๆนี่น่าจะแถมมาให้นะคะ เนี่ยเนี่ย คุณกุ้งแถมแถมหัวเล็กๆมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีหัวใหญ่นะคะ อันนี้แค่สั่งมาประมาณห้ากิโลได้นะคะ นี่เห็นไหมหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คือ ลักษณะการจัดเก็บบัวหิมะนะคะ เรา ก็เก็บไว้แบบนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามัน ไม่ต้องล้างดินนะคะ ถ้าเราจะกินเราถึงต้องเอามาล้างนะคะ เนี่ย คล้ายๆหัวเผือกหัวมันเนาะ นี่เราต้องเอาไปขัดล้างน้ำออกก่อนทำความสะอาด แล้วก็ปอกเปลือกนะจ๊ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็กินข้างใน กินคล้ายๆกับอ่า หัวมันแต่อร่อยกว่า เหมือนสาลี่ผสมแอปเปิล <laughs> คือรสชาตินี้ถูกบรรยายไว้ในคลิปวิดีโอนะคะ แต่เราต้องมาชิมสัมผัสจริงๆว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ตอนนี้แคทขออนุญาตเอาหัวบัวหิมะไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะทุกคน หัวเล็กนี่เขาแถมมาให้นะคะหนึ่งกิโล อันนี้หัวใหญ่ ต้องใช้สกอตไบรท์ขัดเอาดินที่เคลือบเปลือกออกนะจ๊ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะไปปอกเปลือกรับประทานนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่รับประทานนะ คุณกุ้งบอกว่าให้ล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น ให้มันเย็นฉ่ำๆแล้วเอามาปอกกินนะจ๊ะ จะอร่อยมากเลยค่ะ หัวบัวหิมะนะคะ จะมีสรรพคุณเป็นยาฤทธิ์เย็นนะจ๊ะ เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น เวลาแบบร้อนๆมากินน่าจะแบบดีต่อสุขภาพมากๆ สรรพคุณเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหัวของบัวหิมะนะ เดี๋ยวแคทจะฝากลิงก์สรรพคุณของบัวหิมะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่ามีช่องอื่นทำได้ดีกว่าแคท <laughs> วันนี้แคทมารีวิว หัวให้ดู แล้วก็จะปอกเปลือกให้ดู แล้วก็จะชิมให้ดูว่ามันอร่อยไหม อยากกินมานานแล้ว เนี่ยค่ะ ล้างเอาคราบดินออกให้หมด ถ้าเรายังไม่กินไม่ต้องล้างดินออกนะคะ มันจะเก็บไว้ได้นานมาก เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติ อย่าไปล้างน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าล้างน้ำแล้วต้องไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เนี่ย ถ้าล้างสะอาดแบบนี้แล้วนำใส่ถุง หรือนำใส่ภาชนะที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะตอนนี้ก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ เอาหัวใหญ่มาชิมหนึ่งลูก แล้วก็หัวเล็กๆนี่ค่ะ อันนี้คือคุณกุ้งเขาแถมมาให้นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลได้นะจ๊ะ สำหรับหัวเล็กๆนี้นะคะ กรณีที่ใครยังไม่ทานอย่าเพิ่งล้างเปลือกแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะทานเลยนะ ก็ให้ล้างเปลือกให้สะอาดแล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นฉ่ำก่อน แล้วนำมารับประทานจะอร่อยมากนะคะอันนี้คือเราจะปอกกินสดๆตอนนี้เลยนะ จะยังไม่แช่ตู้เย็น แต่อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือปอกเปลือกแช่น้ำเกลือไว้นะคะ มันจะได้ไม่ดำ แล้วนำไปแช่ตู้เย็น เวลาจะกินก็นำมาเฉาะกินได้เลยนะคะ <laughs> เฉาะกินนะ เดี๋ยวขอปอกเปลือกหัวเล็กก่อนนะคะ อืม อุ้ยเสียงกรอบมาก นี่นะคะ ปอกให้เห็นเนื้อเหลืองๆส้มๆฉ่ำๆข้างในเลยนะ เดี๋ยววางให้เห็นชัดๆค่ะ เอามาให้เห็นชัดๆว่ามันเนื้อมันฉ่ำขนาดไหนนะ เสียงแบบกรอบมากเลยค่ะ หูย ถ้ากินนะมันจะขนาดไหนเนี่ย นี่ สีประมาณนี้นะ บางลูกก็อาจจะขาวกว่านี้ หรือบางลูกก็อาจจะเป็นสีส้มกว่านี้นะคะ แต่สีโดยรวมของเขาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแคทจะลองชิมนะ ไม่ส่องหน้าตัวเองนะคะทุกคน หืม หืม กรอบมาก รสสัมผัสที่แรกอะ กลิ่นมันคล้าย คล้ายเหมือนกินมันแก้วแต่กรอบ กรอบมาก มีความหวานละมุนอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่หวานจัดนะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันหวานกว่านี้ เราต้องทิ้งให้มันเหี่ยวหน่อย หรือเพิ่มความสดชื่นด้วยการนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ จะอร่อยมาก อืม กรอบจริงๆ อร่อย อร่อย กินยั่วพี่ภูมิ พี่ภูมิกินข้าวอยู่ นี่กัดชิม สดๆเลยนะ เห็นความฉ่ำของเขาไหม นึกถึงมันแก้ว มันแก้วผสมสาลี่ อ่า เป็น <laughs> ถ้ามันมันกรอบอย่างเงี้ย คือกรอบแบบ กรอบแบบฉ่ำน้ำมาก สัมผัสได้ว่า มันจะมีความเป็นยางหน่อยๆนะคะ ยางหนึบๆที่มือเวลาเราปอก มียางอ่อนๆนะคะ แปลว่ามันยังสดอยู่ ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่ ถ้าเหี่ยวแล้วน่าจะ ไม่ค่อยมียาง แล้วก็น่าจะหวานกว่านี้นะ อืม เดี๋ยวที่เหลือเราจะปอกไปให้พี่ภูมิชิมนะคะ แล้วก็ปอกแช่ตู้เย็นไว้ไว้กินเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปอกต่อกันนะจ๊ะ อร่อยมากเลย อันนี้เป็นเกลือนะคะใส่สักหยิบมือนะคะ แช่ไว้ ป้องกันไม่ให้หัวของ บัวหิมะนะคะเป็นสีดำเพราะถ้าปอกเปลือกไว้แล้วนะจ๊ะแล้วเราไม่ได้แช่น้ำเกลือไว้เนี่ยเขาจะเป็นสีคล้ำๆดำๆสีไม่ค่อยสวยไม่น่ารับประทานนะจ๊ะถ้าอยากให้น่ารับประทานก็แช่น้ำเกลือไว้ลักษณะแบบนี้จ้า เดี๋ยวแคทจะมาเฉาะลูกใหญ่นะคะเพราะว่าต้องเอาไปไว้ให้พ่อกินนะจ๊ะ กรอบมากเลย นี่เฉาะแบบนี้เลยนะ <laughs> เอาแบบเหมือนมันแก้วเลยนะคะ อืมดู เนื้อของลูกใหญ่น่ากินมาก ใครจะเฉาะยังไงก็ได้นะจ๊ะ คือเนื้อมันกรอบมากจริงๆดู เนื้อคล้ายๆกับแอปเปิ้ล กลิ่นสัมผัสมันเป็นมันนั่นแหละค่ะแต่เป็นมันที่รสชาติอร่อยมาก มันที่มีความกรอบ เออแต่รอยริ้วรอยริ้วข้างในคล้ายๆกับหัวไชเท้านะคะ กรอบจริงๆเออว่าแล้วก็นึกถึงหัวไชเท้าเลยค่ะ ดู อุ้ย เนี่ยต้อง เดี๋ยวจะลองชิมหัวใหญ่ดูนะคะว่ามันจะอร่อยกว่าหัวเล็กไหมนะ อืม หัวใหญ่หวานมาก กรอบ กรอบหวานสุดๆเลย แต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะมันหวานแบบ หวานสดชื่นหวานอ่อนๆหวานเย็นฉ่ำนะคะ แบบนี้สิถึงเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เพราะว่ามันให้น้ำตาลที่หวานแต่ไม่ได้หวานเกินไป ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแต่อย่างใดเลยนะคะแค่รู้สึกว่าความหวานของหัวใหญ่มันจะหวานกว่านะคะหัวเล็กๆมันจะจืดกว่าหน่อยนะ สำหรับลูกเล็กๆนะคะมันฉ่ำกรอบแต่ความหวานมัน มันยังไม่ถึงหัวใหญ่หัวใหญ่จะหวานกว่านะจ๊ะนี่ พอเราได้แบบนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะมันจะเพิ่มความอร่อยได้ดีกว่านี้เยอะเลยจ้ะ ส่วนนี้แคทจะกินทั้งหัวเลยแคทจะไม่เฉาะนะคะหัวเล็กจะนำไปแช่ตู้เย็นทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันเพิ่มความเย็นฉ่ำกว่านี้ สำหรับวันนี้ก็นำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะเวลานี้ขอตัวเอารากบัวหิมะไปแช่ตู้เย็นก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย นี่จะให้พี่ภูมิชิมจ้ะ เป็นไงบ้าง <laughs> อะไรอ่ะ ฮืออะไร
เยี่ยม
ฮึ
เยี่ยม
นี่มันยังไม่หวานดีนะ ต้องทิ้งแบบสักพักหนึ่งอ่ะ
มันแก้ว
มันแก้วกรอบไหมล่ะ
อืม
อร่อยนะ เฮ้ยแบบเนื้อฉ่ำมาก อืม อุ้ยลูกนี้อร่อยกว่าของแคทเมื่อกี้อีกอ่ะ